ดิฉันอยากจะเสนออย่างนี้นะคะว่า อยากให้ท่านเนี่ยรัฐบาลช่วยกันเงิน วงเงินกู้ออกมาประมาณ 50,000 ล้านนะคะเพื่อจะไปปล่อยกู้ให้กับเฉพาะธุรกิจไซส์เล็กจริงๆอย่าง Micro SME นะคะ ตัวเลข 50,000 ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกับที่ท่านเนี่ยจะใช้ไปอุ้มการบินไทยซึ่งถ้าท่านใช้ตัวเลขนี้ท่านสามารถไปอุ้มการบินไทยได้แค่1บริษัท1กิจการแต่ถ้าด้วยตัวเลขเดียวกันเนี่ยท่านมาช่วยกิจการไซส์เล็กนะคะซึ่งค่าเฉลี่ยของกิจการไซส์เล็กที่เขาต้องการเนี่ยเฉลี่ยเขาต้องการ กิจการละแค่ประมาณ 500,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านสามารถช่วยเหลือ คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยได้ถึง 100,000 กิจการได้ถึง 100,000 รายนะคะแล้วค่าเฉลี่ยการจ้างงานเนี่ย SME บริษัทหนึ่งเนี่ยจ้างคน5คนหมายความว่าท่านสามารถช่วยคน ไม่ให้ตกงานได้ถึง 500,000 คนเลยนะคะ อยากให้ท่านลองพิจารณาดูนะคะซึ่ง ทุกท่านคะก็ต้องบอกว่าโอกาสที่ SME จะได้รับ การช่วยเหลือหรือว่าได้รับการปลายตามองจาก พลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ธุรกิจที่เขาสู้ ฟันฝ่าโควิดมาจนระลอก2ระลอก3เนี่ย ก่อนหน้านี้ปิดกิจการกันไปมากมายมหาศาลแล้วนะคะแล้วจากการที่ท่านสั่งไม่ให้ทานอาหารในร้านที่ผ่านมาเนี่ยหลายร้านเนี่ยอย่างร้านที่มันจำเป็นต้องนั่งจริงๆเช่นร้านชาบูร้านปิ้งย่างเนี่ย จากการที่ท่านสั่งนโยบายมั่วๆอย่างเงี้ยเขาต้องปิดร้านเขาตัดสินใจปิดร้านตั้งแต่วันแรกที่ท่านสั่งแล้วแต่วันนี้ท่านมาเปลี่ยนใจด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ด้วยหลักการอะไรก็ไม่รู้ คนที่เขาปิดร้านไปแล้วท่านจะรับผิดชอบเขายังไงนะคะ และท่านก็ไม่เคยมองเห็นธุรกิจตัวเล็กๆอยู่ในสายตาเลยนะคะตั้งแต่มันเห็นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าท่านยังทำแบบนี้ต่อไป กิจการรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาก็ต้องปิดกิจการก็ต้องเจ๊งไปซึ่ง มันไม่ใช่แค่มีความหมาย หรือความเสียหายแค่ในเชิงเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่มันหมายถึงในอนาคตเนี่ยการแข่งขันทางธุรกิจมันก็จะลดลงนะคะมันหมายถึงว่า คนธรรมดาก็จะมีโอกาสที่น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆลิบหลี่ขึ้นไปอีกสำหรับคนธรรมดาแล้วมันหมายถึงความเหลื่อมล้ำที่มันจะมีมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ซึ่งดิฉันก็อยากจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์นะคะว่าท่านน่ะ เป็นทหารมาทั้งชีวิตนะคะดิฉันคิดว่ามันคงยากมากสำหรับท่านนะคะที่จะเข้าใจและจินตนาการ ถึงความรู้สึกของ นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เขาจะต้องลงทุนทำธุรกิจขึ้นมานะคะเขาต้องไปหาเงินทุนหมุนเวียนเขาต้องบริหารสต็อกสินค้าเขาต้องบริหารและรับผิดชอบความรู้สึกของลูกน้องของพนักงานนะคะที่สำคัญเนี่ยเขาจะต้องทำให้ธุรกิจที่เขาสร้างมากับมือเนี่ยมันอยู่รอดในสถานการณ์วิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะซึ่งดิฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะที่ท่านต้องพิจารณาตัวเองนะคะว่าตัวท่านเองมีศักยภาพพอหรือเปล่าที่จะบริหารประเทศในสภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำแล้วมันจะตกต่ำแบบนี้ไปอีกหลายปีข้างหน้านะคะ ดิฉันคิดว่าท่านไม่เหมาะอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ท่านเนี่ยต้องเสียสละเพื่อความอยู่รอดของประชาชนนะคะด้วยการลาออกไปนะคะ ขอบคุณค่ะ